สวัสดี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 ท่านผู้ชมสมบุคคลเด้อ มื้อนี้เฮาก็สิมา พาพี่พาน้องมา อยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้องมื้อนี้เฮาบ่ได้เฮ็ดตลกอะไร เฮาก็ พาชมบรรยากาศ และนี่ก็เป็นเดือน เดือนเดือนเดือน เดือนสิบเนาะเดือนสิบ เดือนสิบยังนะ หรือว่าคือว่าสิบโมงยังนี่แหละพี่น้องก็คือมันบ่ฮอดเดือนสิบเหือ มันบ่ฮอดเดือนสิบมันก็มื้อนี้ก็วันที่ มื้อนี้วันที่ยี่สิบนะพี่น้อง วันที่เศร้านี่แหละเออแม่นละวันที่เศร้า วันที่เศร้าแล้วเราจะพาทุกคนวันที่เศร้าเดือนสิบ เออวันที่เศร้าเดือนเก่าเออ บ่ฮอดเดือนสิบเนี่ยหรือว่าเดือนสิบยัง เนาะเขาหน้าก็งามเลย เขาหน้าก็ได้ นี่จะเป็นเขาเพิ่นบ่แม่นเขาเฮาเขาเฮายังบ่ยังบ่ออกเถอะ เขาเฮายังม่านอยู่เป็นสาวอยู่ วันนี้เราจะพามาเบิ่ง บรรยากาศเดี๋ยวข้างไว้ข้างหน้า บรรยากาศสดๆเลยพี่น้องไปตัดต่อตักต่อกัน เราจะเอาให้เบิ่งบรรยากาศยามนี้ยามหน้า ว่ามันเป็นจังไดนะ ตอนนี้เขาก็ฮอดแล้ว นี่นี่เป็นเขาหน้าเขา ยังไม่ได้เกี่ยวครับพี่น้อง แต่อันนั้นจะเป็น เขาที่ว่าเขาเจ้าจะได้เกี่ยวแล้วพี่น้อง เขาก็เลยแผ่วนก หน้าเขามันนี้เขาว่า อันนี้อันนี้เขาเพิ่นนะครับเพิ่นจะได้เกี่ยวแล้ว เขาห้องยังไม่ได้เกี่ยวครับ เขาก็เป็นเขาปีเด้อืมเดี๋ยวเอาเบิ่งต่อไป ว้าว้าว้า ของแท้เนาะพี่น้อง นี่คือการปักเบ็ด บรรยากาศกะ เราเห็นนี่ให้เลย สัมผัสปักเบ็ดบ่
ที่ใช้เหยื่อก็แบบนี้เนาะ
เอาคำไพ่โอ คนตกงานจากประเทศไทยเหรอ
ก็เลยได้มาทำ
เลยไม่ได้มาปักเบ็ด
ก็เลยได้มาตกเบ็ด อยู่ที่
คณะ คณะตกงานหนึ่งเลยรถรีโวเลยอีโก้เลย ขับตกจำได้
อุ่มบนกังกันของมึงนะ
นี่คือขี้กระเดือน คือขี้กระเดือนนั่น
ไส้เดือนนี่
พูดไทยไม่คล่องว่ะ
พูดพูดไทยไม่ค่อยชัด
มา
เอาทิ้งไว้ให้นี่ล่ะ
นี่ก็จะคือเป็น เนี่ยนะฮะเออมาแมนคอเบ็ด นี่ก็จะเป็นคอเบ็ด ฟักมาแต่เสาเขาได้ยังหรอ เท่าไร อันนี้จะเป็นวันเกาะมันนะ มันกินข้าวสวยอะไร
เอ้ยกองล่างนะฮะ
ก็เป็นปักเบรกกินสวยฮะ มา นี่ ปลาหนวด ก็จะเอินปลาซิว ปลาซิวหรือปลาหนวด นี่ครับพี่น้องครับ อ่ะยังว่าบคดนะก็ได้เบ็ดคด ก็ได้เบ็ดอันเห็ดก็เอาบ่แมนก็ได้เบ็ดเฮาซื้อเบ็ดซื้อเนาะ ไส้เดือนครับทุกคน ไส้เดือน ดึบดึงดึบดึง ว้าว วิวงามหลายวิวงามหลาย เขาออกแล้วเด้อพี่น้อง เขายังเกาะดีเขาเออเด้อ เขาห้อมสร้างของ นี่จะเป็นเขาห้อมสร้างทองพี่น้อง เขาไปหันกันได้เกี่ยวแล้ว
เนี่ยอาหาร
หันได้เกี่ยวเขาเลยเด้อ วิวจังขนาด ขนาดยังเลย จังกันสวน นี่เอาสายไฟ นี่เข้าตึมเดือนหนึ่งก็ได้เกี่ยวแล้วพี่น้องเอ้ย ประมาณเดือนกว่า ทำหอดกะ เดือนหน้าออกมาก็คือไม่ได้เกี่ยวหรอกเดียว คนให้กินเขาที่ชาวนาปลูกมันจะคน จอ ปนวดเลย หอยเซอรี่ก็มีฮะ ฝักจะเครืออะไรเนี่ย จะเครือแล้ว ห้าเครืออะไรสามี
สอง โอ้ยเดี๋ยวตัวอย่างอุ่น ไปช่องนี้ได้ตัวน้อย
หน้าตู้นะ
อีไปปักนาชูบ่ได้จักโต
เฮ้ย
สิ่งบ่ได้ นาเขาไปดีไปเลยตัว
มันเลืองมันลึงแล้ว
ป้าป้านาสุราบละ
ร้ายเนี่ยมันใช่อะไรมั้ย
ตักดูแล้ว
จะว่านี่แหละตัวนั้น เอาไปดำเฮียเลย บัว บัวมาไหนกะหรือบัวมา มาเอาก็ได้ วันนี้คือไอ้แมน พี่น้อง วิวงามหลายพี่น้องวิวงามหลาย นี่เขาเป่งน้ำไปเลยเพราะว่า เป็นการ นั่นนะ เป็นการอัน ว่าให้น้ำแห้งมัน แบบเออ ยังไงนะทุกคน เวลาเราจะเกี่ยวเราจะเอารถลงได้นะ เออเอารถ บางทีที่นี่เขาจะ แบบอนุรักษ์การเกี่ยวมือเด้อคนเด้อ อนุรักษ์แบบการเกี่ยวมือเอามือเกี่ยว ฮะบ่แม่นเอามือเกี่ยวเอาเกี่ยวเกี่ยวแหละเออ นี่จะเป็นมองงามแบบเขาบ่ใส่ปุ๋ย เออ หลักๆต้องใส่ปุ๋ย คันบ่ใส่ปุ๋ยมันก็บ่งามอืมนี่ก็เป็นเขาปลูกสลี สลีเด้อ เวลาอัน อ่า ก็คือแบบแบบว่าถ้าสมมุติ คันคันหน้าที่ว่าคันหน้าใหญ่เนาะเขาเจ้าจะ ปลูกเขาใส่เออไหมปลูกกันสลีใส่ เขาบอกกับบ่ทึกบ่เทือปานใด นะคนอันนี้ก็จะเป็นกาเนาะ มัดกามัดกาที่ว่าเฮา กะเกียมไว้นะ กะเกียมว่าเฮาจะมาปลูกแล้วมันเหลือนะเฮาเอาตั้งไว้ข้างหน้ามันจะเป็นแบบนี้เลย นี่มันจะเป็นแบบนี้เลย แต่ว่ามันก็มีเม็ดอยู่แต่ว่ามันบ่มันก็บ่เป็นปานใดนะ แบบแบบจะเป็นแบบนี้ คน มันจะเป็นแบบนี้ที่ว่ามันก็บ่เต็มอิ่มของมันนะ เอออารมณ์ประมาณนั้น นอนบ่เต็มอิ่มแหละหรือว่าใหญ่พอๆแต่คนบ่สมบูรณ์เออ อันนี้ก็จะเป็นอันสมบูรณ์นี่ เออ อันนี้เป็นกะไม่ออกเป็นเขาโอเค